มาออกกำลังกายสนุกๆด้วยกันนะคะ คลิปนี้อยู่กับกิ๊ก 15 นาที ออกกำลังกายลดกระชับหน้าท้อง แล้วก็ลดกระชับขาในแบบท่ายืนค่ะ มีมาฝากกัน 15 ท่าออกกำลังกายนะคะ เราทำพร้อมกันท่าละ 40 วินาที พัก 15 วินาที ในระหว่างที่พักก็ดูกิ๊กทำท่าต่อไปได้เลยนะคะ แน่นอนว่าเรามี warm up แล้วก็ปิดท้ายด้วย cool down ค่ะ ก่อนจะเริ่มการ warm up กันก่อนเบาๆ หมุนไหล่นะคะ 1 2 3 4 และ 5 หมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 และ 5 เปิดขาและสะโพกหน่อย เดี๋ยวเริ่มเลยค่ะ แป๊บเดียว ท่ายืนง่ายทุกท่าค่ะ เริ่มกันที่ท่าแรกนะคะ Knee drive and twist ค่ะ เอามือนะคะประสานไว้ประมาณนี้บริเวณอกนะคะ twist มาทีละฝั่งก่อน บิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเข่าขึ้นมาข้างนี้ก่อน ดึงขึ้นมา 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 และดึงขึ้นมา ได้ทั้งขาและหน้าท้องเลยค่ะ เปลี่ยนฝั่ง ฝั่งนี้ค่ะ ท่านี้อย่างที่บอกนะคะ ทั้งขาหน้าท้อง รวมทั้งเอวด้านข้างด้วยค่ะ ง่ายมาก ไป 40 วินาทีเร็วมากๆค่ะ แป๊บเดียวค่ะ พักก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ กับท่า toe touch ท่านี้เนี่ยจะได้ทั้งขาด้วย แล้วก็หน้าท้องล่างด้วยนะคะ เอามือแตะที่เท้าของเรา ปุ๊บ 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 แบบนี้ค่ะ ทรงตัวให้ดีนะคะ ถ้ารู้สึกว่าทรงตัวไม่ค่อยดี ยืนพิงกำแพงแล้วทำได้เลยค่ะ โดนทั้งขาและหน้าท้องล่างค่ะ พร้อมกันนะคะ 40 วินาที แต่ช้ากว่ากิ๊กได้นะ ตามจังหวะที่ตัวเองไหวเลยค่ะ หายใจเข้าออกสม่ำเสมอและเกร็งหน้าท้องค่ะ ทรงตัวให้ดีนะ อีกทีค่ะ พักก่อนนะคะ ต่อไป standing crunch ค่ะ มา ศอกชนเข่าค่ะ สลับเลยซ้ายขวา สลับเลยซ้ายขวา ค่อยๆทำนะคะ ไปเลย ท่านี้ก็ลดหน้าท้องนะคะ กระชับหน้าท้องในแบบท่ายืนค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลยนะคะ เยี่ยมมาก ยิ้มให้กันด้วยยิ่งดีค่ะ ถึงแม้ว่ากิ๊กจะไม่เห็นทุกคนตอนออกกำลังกาย แต่ก็เชื่อว่าพอกิ๊กขอให้ช่วยทำอะไร ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี น่ารักมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้เลย ไป สลับเลยอีกนิดเดียว ต่อไปค่ะเล่นขากันบ้าง Front Leg Lift ง่ายๆเลย ยืนทรงตัวให้ดีแล้วยกขาไปข้างหน้าค่ะ แค่นี้ แค่นี้เลย บริหารขาและหน้าท้องล่างค่ะ เตรียมตัว ไปค่ะ อย่างที่บอกค่ะ พี่ๆน้องๆที่ ดูช่องนี้น่ารัก ขอความร่วมมืออะไรทำหมดนะคะ ถามอะไรก็ร่วมมือกันตอบค่ะ พร้อมทั้งให้กำลังใจซึ่งกันและกันตลอดมาดีใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปต่อเนื่องเลย สำหรับ ใครที่เพิ่งมาเจอช่องนี้แล้วเพิ่งมาเริ่มออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ช่องนี้ก็แนะนำท่าออกกำลังกายง่ายๆ มือใหม่ก็ทำได้ค่ะ อีกทีนึงค่ะ เยี่ยมมากพักก่อนนะ ต่อไปค่ะ โอเค Standing Knee Crunch นะคะ ทีนี้เราทำ4จังหวะค่ะ 1 2 3 และ 4 ฝั่งนี้ก่อนค่ะ 1 2 3 และ 4 สลับค่ะ 5 6 7 และ 8 สลับเลย 1 2 3 และ 4 สลับค่ะ 5 6 7 และ 8 ได้แบบทุกส่วนเลยค่ะ ทีนี้ แขนด้วย ขาด้วย หน้าท้องด้วยค่ะ คุ้มมากป้า 1 2 3 4 สลับค่ะ 5 6 7 และ 8 สลับเลย 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ค่อยจี โอเค พักก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ บริหารเอวข้างกันบ้าง และแกนกลางลำตัวกับท่านี้ Torso Twist ค่ะ กางแขนแบบนี้เลย แล้วก็ หมุนค่ะ ช่วงบน ช่วงบน twist ไปค่ะ twist ด้วยกัน สลับกำมือบ้างแบบนี้ก็ได้นะคะ ท่านี้เนี่ยนอกจาก กระชับในส่วนของ เอวด้านข้างด้วยนะคะ แกนกลางลำตัวด้วย แขนด้วยค่ะ หมุนแขนแบบนี้กระชับแขนด้วยนะคะ เกร็งแขนไว้เลย เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยค่ะ แนวทางของช่องกิ๊กนะคะ ก็เป็นการออกกำลังกายง่ายๆค่ะ อย่างที่บอกไปเนาะว่ามือใหม่ทำได้นะคะ น้องๆที่น้ำหนักตัวเยอะ ค่อยๆทำค่ะ มีบางคนแบบ100 กว่าโลก็มาทำนะ เก่งมากแล้วทำไหวด้วยมา ต่อไปบริหารขากันต่อกับท่านี้ Sumo Squat ค่ะ เปิดปลายเท้าไปด้านข้างกางขาออกมานะคะ กว้างกว่าไหล่ได้เลย จะได้ทำง่ายๆ มาเตรียมตัวค่ะ ทิ้งลงมาค่ะ น้ำหนักนะที่ขาและสะโพกค่ะ ตอนลงหายใจเข้าขึ้นมาหายใจออกท่านี้ช้าหน่อยนะคะทำช้าๆหน่อย ลงหายใจเข้า ขึ้นมาหายใจออกค่ะ เล่นขาได้หน้าท้องด้วยนะทำไมล่ะทำไมเล่นขาแล้วได้หน้าท้องกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่สุดของเราจะอยู่ตรงนี้ค่ะ บริเวณขา ยิ่งเล่นขาเยอะ ยิ่งมีกล้ามเนื้อเยอะ ยิ่งดีค่ะ ระบบเผาผลาญของเรายิ่งทำงานได้ดี แม้กระทั่งเราหลับระบบเผาผลาญก็ยังทำงานได้ดีอยู่เลยดีไหมล่ะดีเนาะ ดังนั้นเล่นขาเยอะค่ะกิ๊กชอบเล่นขาค่ะ มาต่อไปท่าที่8แล้วนะคะ Knee to elbow ค่ะ มา ศอกชนเข่าเรายืดแขนไปสุดก่อนจะได้กระชับแขนด้วย ทีละข้างนะคะ เต็มตัว ไปค่ะฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนค่ะ ค่อยๆทำทรงตัวให้ดีนะคะ ข้างละ20วินาทีค่ะ ดึงเข่าขึ้นมาให้ชนศอก หายใจเข้าก่อนตอนดึงเข่าขึ้นมาหายใจออกค่ะ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก อีกนิดเดียวขออีกทีนึงเปลี่ยนข้างแล้วค่ะเปลี่ยนข้างค่ะฝั่งนี้ไป ต่อเนื่องเลย นอกจากน้องๆที่น้ำหนัก100 กว่ากิโลทำไหวแล้วนะคะ พี่ๆที่ เป็นผู้สูงอายุเนาะ80 กว่ายังมีนะคะออกกำลังกายด้วยกันเก่งมากเลยค่ะ พักก่อนค่ะต่อไป Twist Crunch Row ค่ะได้เอวด้วยท่านี้ ทำมือประกบกันแบบนี้นะคะประกบกันแบบนี้ เป็นแบบเหมือนเป็นปลาโลมา แล้วก็ดึงเข่าขึ้นมาพร้อมทั้ง twist ไปมา เป็นปลาเหมือนเป็นปลาโลมาว่ายน้ำน่ารักน่ารักนะคะ น่ารักอย่างเดียวไม่พอนะคะ กระชับหน้าท้องด้วยกระชับขาด้วยค่ะ ทำมือเป็นรูปปลาโลมาแบบนี้นะ ก็ได้บริหารแขนไปในตัวด้วยเลย คุ้มมาก ทำหนึ่ง ได้ถึง3คุ้มเลย แขนขาหน้าท้องค่ะ ไป ต่อเนื่องเลย ยิ้มไหวอยู่หรือเปล่ายิ้มให้กันหน่อยนะคะ น่ารักมาก ไป ไป พักก่อนค่ะ ต่อไปกับท่านี้ Torso Side Bend นะคะ แกนกลางและเอวข้างค่ะชูมือสุดเลยทั้งสองข้าง และโน้มตัวไปด้านข้างสลับซ้ายขวาค่ะ ฝั่งนี้ก่อนนะคะป่าย สลับเลยค่ะ จะสังเกตเลยว่าเวลาทำเนี่ย โดนเอวข้างเลยสุดๆนะคะ ตั้งแขนแบบนี้ชูค้างเอาไว้เลยค่ะ ได้บริหารแขนไปในตัวด้วย ดีมากเลย ต่อเนื่องค่ะแป๊บเดียว เดี๋ยวท่าต่อไปบริหาร ขากันต่อนะคะ อันนี้เอาช่วงบนก่อนเนาะ แขนกับแกนกลางลำตัวค่ะเอวข้างด้วย ขออีกครั้งหนึ่งค่ะ เยี่ยมพักก่อนนะคะต่อไปให้นี่ยกเข่าขึ้นมามือตีเข่ายกเข่าขึ้นมามือตีเข่ายกเข่าขึ้นมามือตีเข่าแค่นี้เลยง่ายๆช่วงพักหายใจเข้าออกลึกๆเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ตีเข่าเบาๆค่ะ ยกเข่าสลับไปเลย เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดนะคะ บริหารขาด้วยได้หน้าท้องด้วยค่ะท่านี้ ต่อเนื่องเลยเป็นไงคะ ตัวเริ่มร้อนเผาแล้วนะคะฝึกนี้ <laughs> ต่อให้เปิดแอร์ฉ่ำแค่ไหน ตัวเริ่มร้อนแล้วค่ะ <laughs> เหงื่อเริ่มมาแล้ว พักก่อนค่ะต่อไป reverse bicycle นะคะ เราจะปั่นจักรยานแบบถอยหลังทีละ แบบนี้ นะ แบบนี้ แบบนี้ทีละข้างก่อนค่ะ ขอข้างนี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ายืนแบบนี้แล้วทรงตัวไม่ค่อยดี เอามือยันกำแพง เกาะโต๊ะก็ได้นะคะ ทรงตัวให้ดีค่ะ ท่านี้บริหารช่วงล่างนะคะ ขาสะโพกแล้วก็ตรงนี้ด้วยได้บริเวณหน้าท้องล่างด้วยค่ะ ไปปั่นจักรยานไปปั่นถอยหลังค่ะ ปั่นถอยหลัง ทีละข้างเลย ข้างละ40วินาทีแป๊บเดียวค่ะข้างนี้จะครบแล้ว เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดค่ะ ขออีกครั้งหนึ่ง เยี่ยมมากค่ะมาฝั่งนี้บ้างเหมือนเดิมนะคะ ไป ยกแล้วก็ไปข้างหลัง ยกแล้วก็ไปข้างหลัง เตรียมตัวค่ะ มายกแล้วก็ ไปข้างหลัง ปั่นไปข้างหลังค่ะ เยี่ยม ปั่นข้างนี้แล้วมาปั่นข้างนี้กันต่อนะคะ ไป40วิแป๊บเดียว คลิปวันนี้ก็สบายๆค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังพอมีเวลาแล้วก็มีแรงเหลืออยากทำคลิปอื่นๆต่อได้เลยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายเลย คาร์ดิโอ weight training นะคะแกว่งแขนก็มีค่ะ เดินออกกำลังกายก็มีนะคะ อีกนิดเดียวค่ะข้างนี้ เก่งมากต่อไปค่ะ side to side punch นะคะ คาร์ดิโอส่งท้ายสัก2ท่านะ2ท่าสุดท้ายนี้กิ๊กขอคาร์ดิโอ ต่อยไปข้างค่ะ คาร์ดิโอค่ะ ไปค่ะคาร์ดิโอสำคัญยังไง ทำให้เลือดของเราเนี่ยไหลเวียนดีนะคะ เลือดสูบฉีดดีดียังไงหัวใจเราก็แข็งแรงค่ะปอดก็แข็งแรง เดินเหินก็ไม่เหนื่อยง่ายเนาะบางคนนี่ขึ้นบันไดแบบชั้นหนึ่งนี่หอบแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ฝึกนะคะในส่วนของการคาร์ดิโอเนี่ย เราจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ไม่เหนื่อยง่ายด้วย สำคัญคืออะไรอีกยิ่งสะสมคาร์ดิโอได้เยอะไขมันก็ยิ่งลดได้ดีนะคะ ไปค่ะ ท่านี้ได้ทุกส่วนเลย แขนขาหน้าท้องค่ะ ต่อยไปข้างเลย พักก่อนอีกท่าหนึ่งค่ะ ส่งท้ายกับท่านี้ squat crunch นะคะ squat ลงมาแล้วก็ crunch 1 2ถ้าพี่ๆ squat ไม่ไหว crunch crunch อย่างเดียวเลยค่ะ มาทำเร็วไหวทำเร็วนะคะทำเร็วไหวทำเร็วทำเร็วไม่ไหวทำช้าได้เลย ไป squat แล้วก็ขึ้นมาเลย squat crunch squat crunch squat และ crunch ถ้ากิ๊กทำเร็วไปช้ากว่ากิ๊กได้เลยนะคะ squat ไม่ไหว crunch อย่างเดียวค่ะอย่างที่บอกนะ ท่านี้จบก็ได้ยืดกล้ามเนื้อกันแล้วค่ะแป๊บเดียวเองเนาะ เร็วมากค่ะ15ท่าแล้ว ปึ๊บ ไปต่อเนื่องเลย ท่านี้ก็ได้ทุกส่วนค่ะ ดีมาก ขออีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยแต่อย่าเพิ่งไปไหนมายืดกล้ามเนื้อด้วยกันก่อนค่ะหายใจเข้าลึกๆเลย หายใจยาวค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจยาวเลย เยี่ยมหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจยาว หายใจเข้าลึกๆหายใจยาว โอเคมายืดแขนไหล่กันก่อนเลยค่ะ อีกนับ1 ถึง 5นะคะ1 2 3 4และ5มาเปลี่ยนฝั่งค่ะฝั่งนี้ 1 2 3 4และ5มายืดขาหน่อยงอข้างหนึ่งยืดข้างหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็มือแตะปลายเท้า อีกนับ1 ถึง 6ค่ะ1 2 3 4 5 และ 6 ค่อยๆขึ้นมา เปลี่ยนฝั่งค่ะฝั่งนี้ 1 2 3 4 5 และ 6 หูตัวร้อนเผา <laughs> เหงื่อฉ่ำเลยนะคะมายืดขากันต่อค่ะ มือปักพื้นเลย แล้วก็อีกมือชูขึ้นนะคะ ค่อยๆลง อีกนับ1ถึง8ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ค่อยๆขึ้นมาค่ะ ฝั่งนี้กันต่อมา 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 เรียบร้อยปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว เย้ เก่งมากค่ะ ออกกำลังกายแล้วเป็นยังไงบ้าง สนุกกันไหมเอ่ย อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้ค่ะ Kik Beauty Fit นะคะ ในทุกๆช่องทางเลยค่ะ มีท่าออกกำลังกายง่ายๆมาฝากกันเป็นประจำนะคะ ออกกำลังกายกับกิ๊กเป็นมิตรกับคนที่น้ำหนักเยอะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย